อ่ะแม่ถือให้อ่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมตลาดเก่าริมน้ำปากเกร็ดและก็ท่าน้ำปากเกร็ดแล้วก็บริเวณริมเขื่อนรอบเกาะเกร็ดว่ามีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง
เขากล้องตาเขากล้องต้องมองเนี่ยเขากล้องไปเกาไปอะไรไม่ได้เอาใหม่ เอาใหม่เขากล้องอย่าไปเกาสิรถใหม่
ตลาดเก่าริมน้ำปากเกร็ดตลาดที่คงความเก่าผสมผสานวัฒนธรรมของชาวไทยสามเชื้อชาติไทยจีนมอญไว้ได้อย่างลงตัว จะคงความประทับใจในอาหารที่มีให้ลิ้มลองหลายหลายประเภท ความเพลิดเพลินจากสถานที่ท่องเที่ยวในดินแดน ที่เนรมิตความสุขให้คุณง่ายๆ วิชัยบรรดาศักดิ์นายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดหัวเรือใหญ่ในการรื้อฟื้นโครงการท่องเที่ยวตลาดเก่าริมน้ำปากเกร็ดให้กลับมาคึกครั้ง เล่าว่าในอดีตปากเกร็ดเคยเป็นท้องถิ่นที่เจริญรุ่งเรืองในฐานะเมืองท่าพาณิชย์ ศูนย์รวมแห่งการเดินทางค้าขายและการท่องเที่ยว ปากเกร็ดจึงกลายเป็นเมืองท่าเพื่อต่อเรือไปยังดินแดนต่างๆ ดังนั้นทางเทศบาลนครปากเกร็ด จึงได้นำเอาจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะตลาดเก่าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นตลาดเก่าริมน้ำสามเชื้อชาติ มาเป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เปิดบริการทุกวันเสาร์อาทิตย์ วิชัยเริ่มแนะนำว่าก่อนเริ่มต้นการเดินทางมาเที่ยวตลาดเก่าริมน้ำปากเกร็ดขอแนะนำเมนูยามเช้าเติมพลังด้วยโจ๊กสูตรอากง อยู่ในซอยวัดสนามเหนือประมาณ 50 เมตร เป็นร้านโจ๊กสูตรเด็ดประจำปากเกร็ด อิ่มจากอาหารยามเช้า ถ้าอยากกินขนมหรืออยากซื้อติดไม้ติดมือฝากคนทางบ้าน เพียงเดินตรงเข้ามาในซอยวัดสนามเหนืออีกหน่อยทางซ้ายมือจะพบร้านแต้จิงสิเส้งเฮงร้านขนมขันหมากขนมเปี๊ยะอร่อยนุ่มลิ้น แต่ช่วงนี้นะครับ ตลาดเก่าริมน้ำปากเกร็ดจะไม่เปิด จะเปิดเฉพาะที่ซอยคานเรืออย่างเดียว นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ พิพิธภัณฑ์บ้านของเก่าของครอบครัวกุลประดิษฐ์ จากร้านทองแม่สมจีนเก่ากลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ของเก่าหาดูได้ยากที่สะสม ของเก่ามาหลายยุคหลายสมัยที่เซียนหมากเครื่องทองน้อยสมัยรัชกาลที่ 5 เครื่องเบญจรงค์เครื่องปั้นดินเผาเก่าแก่ของจังหวัดนนทบุรี อายุกว่า 200 ปี ชุดตุ๊กตาหญิงและคริสตัลจากยุโรป ดาบฝัง พลอยจากพม่า ตุ๊กตาจีนเขาคนจริงๆและของเก่ามีค่าอีกมากมาย ท่าน้ำปากเกร็ดเป็นท่าเรือสำคัญในการเดินทางต่อเนื่องโดยเรือด่วนเจ้าพระยาจากท่าน้ำปากเกร็ดถึงท่าสาทร ธงเขียวเหลือง มีเรือข้ามฟากจากท่าน้ำปากเกร็ดไปยังเกาะเกร็ดและเรือหางยาวเช่าเหมาลำไปเกาะเกร็ดอีกด้วย เมื่อก่อนมีเรือสายคลองพระอุดมบางบัวทองและไทรน้อยนะครับ
ไปถ่ายตรงท่าน้ำดิแม่
หล่นนะหล่นนะ
หลังจากอิ่มหนำสำราญเดินเที่ยวยามสายสัมผัสกลิ่นอายตลาดเก่าสถานที่ที่เหมาะแก่การเดินย่อยอาหาร
แม่ลงมา
คงไม่มีที่ใดน่าสนใจไปกว่าตลาดเก่าที่ผสมผสานวัฒนธรรมของชาวไทยสามเชื้อชาติ ไทยจีนมอญไว้ได้อย่างลงตัวสินค้าที่ขายในตลาดดูแล้วอาจจะเหมือนร้านค้าที่ธรรมดาที่วางขายทั่วไป
ไปอีกแม่ไปอีก
หากแต่นึกถึงสมัยคุณพ่อยังหนุ่มคุณแม่ยังสาวรวมทั้งสินค้าให้เลือกซื้ออีกมากมาย เช่นข้าวเกรียบมอญโบราณ ขนมเข่งเจ็ดสี ขนมครกสูตรโบราณ ขนมเปี๊ยะเฉลิมชัยพาณิชย์ขนมมงคลหลากหลายสดใหม่ทุกวันร้านเสริมสวยโบราณคุณป้อม บรรยากาศคลาสสิกกาแฟโบราณลุงเอี่ยมริมท่าเรือรถประชัยขายมานาน 50 ปี นอกจากนี้ยังมีทอดมันปลายี่สก ปอเปี๊ยะบ๊ะจ่างก๋วยเตี๋ยวหลอด ร้านสุมาลีเรียกว่าเดินซื้อเลือกชิมกันจนเพลิดเพลิน หรือจะเลือกเดินตลาดสดเทศบาลนครปากเกร็ดที่มีทั้งอาหารสดคาวหวานพืชผักผลไม้หลากหลาย หรือถ้าใครอยากกินโจ๊กมีอาหารหลากหลายให้เลือกอิ่มอร่อยไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ปากเกร็ดอยู่ในซอยคานเรือใกล้ๆกับท่าน้ำเดินมาประมาณ100 เมตร จะเห็นไก่ต้มตัวโตๆแขวนเด่นมาแต่ไกลไก่สุกเนื้อนุ่มน้ำจิ้มรสเด็ดและน้ำซุปร้อนๆ
ไปไม่ใช่จะน่ากลัวไม่เอาอีกไม่กล้าเดินเข้าไปเลย
ได้ ไปได้เฉพาะที่ตลาดวัฒนธรรมนะครับ อันนี้ที่ท่านมอบให้ที่ล่วงหน้าเพราะ
ค่ะนะคะ
แบตยังไม่
ว่า คุณพี่ทั้งสามท่านสัญญา
อันนี้ให้ใช้วันนี้หรือให้ใช้สัปดาห์
ใช้วันนี้
อ๋อให้ใช้วันนี้ ค่ะนะคะค่ะ อายุการใช้งาน1วันค่ะนะคะถึง 15 นาฬิกาของวันนี้ ค่ะ
พี่ครับ พี่ด้านนี้ ที่อยากจะชักชวนหรือเชิญชวนให้ ประชาชนที่ เดินผ่านหรือคนข้างนอก
ขออนุญาตถ่ายนะครับ ตรงนี้ด้วยแม่ตรงสะพานด้วยแม่ ตรงนี้เรายังไม่เคยถ่ายเลยนะ
เทศบาลนครปฐม มีตลาดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่สถานที่เรือ ตลาดนะ
ในซอยคานเรือก็น่าถ่ายยังไม่เคยถ่ายเลย
ขออนุญาตเดินล่วงหน้า
ขออนุญาตถ่ายนะครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel เด็กฝั่งธน Channel กับที่ ปากเกร็ดนะครับพาชมวัฒนธรรมมอญ แล้วก็พาชมตลาดเก่าริมน้ำสองฝั่งเจ้า